ขอก่อนเผื่อมีคนตอบรับ เขาบอก ABS แท้ แท้จริงไหม มีสองสีให้เลือกจะขาวหรือจะน้ำเงินเลือกเอาตามที่ถูกใจ สเกิร์ตด้านข้าง ยาวตั้งแต่ล้อหน้าถึงล้อหลัง สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ JEve หนึ่งและฉันคือนักรีวิวร่มแดงในตำนาน จู <laughs> เอามา วันนี้นะคะเราอยู่กับ Laiken นะคะ ชุดแต่งนี่สวยนะคะ แล้วก็ได้คุณภาพ เขาอยู่กับเรามานานแล้วนะคะ หลายปีแล้วหลายชื่อแล้วด้วย <laughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้เราพาไปดูนะคะ ชุดแต่งตัวนี้นะคะ มากับรถ Xpander HEV นะคะ ทุกคนค่ะ เขาบอกว่ามีทั้งหมด 11 ชิ้น ทุกคน แม่เจ้าอยากจะบอกว่าเยอะมาก เดี๋ยวนี้ทำชุดแต่งมันต้องเยอะขนาดนี้แล้วเหรอทุกคน อ่ะเดี๋ยวเริ่มเลย ด้านหน้านะคะเขาบอกมี 3 ชิ้นนี่เลยนะคะ เห็นไหมด้านข้างนะคะ ซ้ายขวานะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสีดำเราก็ตัดกับสีแดง ทุกคนค่ะเขาไม่ได้ทำมาแค่สีแดงนะคะ เพราะอย่าง HEV เนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันคือไฟฟ้าผสมกับน้ำมันเนาะ บางคนเขาก็จะชอบเป็นความสีแบบน้ำเงินน้ำเงิน ลูกค้าเลือกได้นะ เขามีมาให้2สีไม่ว่าจะแดงหรือน้ำเงิน ส่วนถัดมาค่ะชิ้นที่ 3 นะคะ นี่เลยด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะปั๊มโลโก้มาให้แล้วด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ใครชอบแบบนี้ก็สั่งเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ติด contact ไว้ให้ ถัดมาค่ะด้านข้างนะคะ ด้านข้างของเรานะคะ สเกิร์ตด้านข้างเนี่ยมาแบบนี้แบบยาวๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วเพิ่มเติมคือใหญ่ขึ้นมานิดนึงค่ะ ตรงนี้ค่ะเห็นไหมมีความกว้างขึ้นมานะคะ เพื่อให้มิติมันได้นะคะ และที่สำคัญคือเขาใส่โลโก้มาให้ด้วย เดี๋ยวจะหาว่าฉันโกหกว่าเป็นของ Laiken ชื่อนี้นะคะก็อยู่มานานแล้วอย่างที่บอกนะคะ มีมาให้อ่ะทั้งหมดเป็นกี่ชิ้นละพี่เบส5ชิ้นละ5ชิ้นไปพบกับชิ้นที่ 6 เลยค่ะ ชิ้นที่ 6 คือนี่เลยค่ะสปอยเลอร์หลังคาเห็นไหมคะ มีความใหญ่ขึ้น ทุกคนอาจจะกำลังเอ๊ะอยู่ว่าเฮ้ย ใส่มาทำไมในเมื่ออันเก่ามี ก็อันเก่าก็มีก็มันแค่นี้ไงคุณพี่เห็นไหมอันเก่ามันแค่นี้ อันนี้เราครอบเข้าไปนะคะ ใหญ่เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญคือใหญ่ที่สุดในตลาดแล้วตอนนี้แบรนด์นี้เขาทำถึงนะทำใหญ่ที่สุดในตลาด ถัดมาค่ะ เมื่อกี้ชิ้นที่เท่าไหร่แล้วนะ1 2 3 4 5 6 แล้วก็7 7คือนี่ค่ะคาดท้ายเห็นไหม นี่คาดท้ายใส่มาเป็น piano black นะคะ สีดำเห็นไหมดำเงานะคะ ต่อจากกระจกนะคะ เพิ่มมิตินิดนึงนะคะอ่ะถัดมาค่ะคาดท้ายไม่พอคาดฝาท้ายอีกคาดประตูท้ายไปอีก แล้วที่สำคัญคือทำอย่างนี้นี่ ต่อลายเส้นมาจากสเกิร์ตด้านข้างเห็นไหม ต่อกันมาแบบนี้เลยทุกคนอ่ะถัดมานะคะ ด้านล่างเลยค่ะ3ชิ้นท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัวสเกิร์ตนะคะ เห็นไหมสวยมาก และพร้อมโลโก้ตรงกลางนะคะ ว่า Laiken นะคะ ทุกคนค่ะ นี่ใครที่อยากได้แบบนี้นะคะมาออกรถกับพีบ <laughs> มาออกรถกับบีม ส่วนใครนะคะ ที่ออกรถไปแล้ว แต่ว่าอยากแต่งชุดแต่งนี้ เพราะว่าดูแล้วมันถูกใจมันอดใจไม่ไหว เดี๋ยวส่ง contact ให้นะคะ ติดต่อไปที่พี่เขาเลยนะจ๊ะทุกคน กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยอย่าลืมนะคะ ฉันสาวร่มแดงนักรีวิวมือหนึ่งในตำนาน ไปละ บ๊ายบาย